คู่ต่อไปนะคะคู่ที่ 53 ค่ะสาย 4 เพชรจอมทองนะคะจะมาในร่องน้ำแดงเจอกับสุวรรณหงษ์ในร่องน้ำน้ำเงินค่ะ
เข้าเทียบทุ่นแล้วครับ
ครับหลังจากนี้ให้เจ้าแม่ปทุมทองทีมบีเทพอัศวินในประเภทเรือพายม้าติดตามด้วยสิงห์ทองเพชรน้ำค้างเรียนเชิญลงเรือครับพร้อมปล่อย
แล้วก็รอบรองชนะเลิศประเภทก2 40 ฝีพายครับเจ้าแม่ประดู่เงินกับชาละวันสิงห์นีโอ2พอหลวงพ่อจากกสิงห์สมัยนาวาครับพร้อมแล้วกรุณานำลูกทีมลงเรือพายขึ้นสู่จุดปล่อยเลยครับ
ออกมา
พายกันมันสนั่นลั่นสนามดูสิว่าต่างคนต่างพายกันมากระจุกกระจายกระเจิดกระเจิงกระเจียวกระเจ้าในเมื่อแม่จอมทองแม่จอมทองร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำน้ำมันซัดกันมานัวเนียนัวเนียในเมื่อเรือดีไม่ธรรมดาสุวรรณหงษ์สุวรรณหงษ์ใส่เกียร์4พี่เกียร์5ลาเกียร์6กระดกเกียร์7กระปุกเกียร์แตกกระชากเกียร์ขึ้นมาใหม่จะใส่ได้ไม่ได้ดูตอนต่อไป
เอาละครับไม่รู้จะเอาอะไรเล่นไปฟังอีลาค่าอีลมและลุยแหลกแรกมาถึงที่ว่าเพชรจอมทองล่องน้ำแดงเที่ยวนี้สุวรรณหงษ์สุวรรณหงษ์ส่งช้อนช้อยก่อนไปพายก่อนไปพายไล่แรงก่อนไปพายไล่แรงต่างคนต่างพายต่างคนต่างแทรกดูสิว่าใครจะกระชากใครจะกระชากแล้วฉีกหนีมาก่อนกัน
ดูสิว่าสุวรรณหงษ์เที่ยวแรกชนะได้เที่ยวนี้เที่ยวกับสายน้ำเอาละเว้ยเพชรจอมทองเพชรจอมทองอยู่ร่องน้ำแดงไล่แรงจะแซงกันมาไล่แรงจะแซงกันมาสุวรรณหงษ์สุวรรณหงษ์สุวรรณหงษ์หนีพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นจอมทอง
ว้าแล้วไม่มีอะไรแน่นอนจอมทองสุวรรณหงษ์สุวรรณหงษ์จอมทองสุวรรณหงษ์พยายามจะหนีจะกระไปต่างคนต่างต่างคนต่างคนมาลองน้ำกันนี้ทำกันนี้ทำกันนี้ทำกันนี้เข้าเสียใจ
เออ
เอาหน่อยหน่อย แหม
เอาไหม
นิดนึง
เอาอีกไหม
ผลการตัด
ล่องน้ำน้ำเงินครับสุวรรณหงษ์ชนะครับในเที่ยวนี้
สุวรรณหงษ์ล่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับตัดสินอย่างเป็นทางราชการอันสูงสุด
ครับ
จากผู้กอง
ทีหลังนะ
ผู้ระหงครับ
พี่ปัน
ครับผม
ทีหลังไม่ต้องถามเลยบอกระนาดเลย
<laughs> ได้
ลิเกมีสองตัว
เขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเรืออย่างนี้ปุ๊บติ๊งเนงเลย ลาดนี่เกิงหมายถึงไม่ใช่หมายถึงเรือสูสี
เที่ยวต่อไป
หมายถึงเรือสูสีพี่
ต่อไปจะเป็นเจ้าแม่ประทุมทองบี
ครับ
กับ